สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาใช้คำสั่ง RS instruction นะครับ serial communication กัน เราจะมาทดลองใช้กับบอร์ดที่เป็น FX3U Board ของจีนนะครับ ของจีนกันดูว่ามันใช้งานเหมือนกันไหมนะครับ หลักการหลักการก็จะประมาณนี้นะครับ ผมต้องการส่งส่งข้อมูลนะครับคำว่า FX3U ไปหาคอมพิวเตอร์นะครับ โดยโดยแสดงเป็น FX3U นะครับ ที่โปรแกรมอาจจะเป็น DocWrite นะครับ หรือว่าโปรแกรมอื่นที่ท่านต้องต้องต้องใช้นะครับ โปรแกรมอะไรก็ได้นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือผมก็จะสั่งการนะครับ โดยการส่ง FX ไปนะครับอันนี้คือลักษณะของการ send นะครับ send ก็คือส่งจาก พี แอล ซี ไปหาอุปกรณ์นะครับ เป็น FX3U นะครับ แล้ว FX3U ก็รับจากอุปกรณ์มานะครับ ผมจะให้หลอดไฟติดทั้ง ห้า ดวงเลย ผมก็สั่ง FF มา มาฟืดปุ๊บมาปุ๊บก็ติดหมดทั้ง ห้า ดวงนะครับหลักการก็จะเป็นแบบนี้ก็คือเราส่งไปแสดงแล้วก็รับออกมาให้ดำเนินการอะไรก็แล้วแต่นะครับตัวนี้นะครับเป็นแค่แนวทางเฉยๆจริงๆเนี่ยท่านจะต้องนำไปใช้กับตัวปรินเตอร์นะครับ หรือว่า barcode scanner นะครับ หรืออุปกรณ์เครื่องมือวัดอื่นๆ ที่มันสามารถใช้กับ serial port ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น RS สองสามสอง RS สี่แปดห้า หรือแม้แต่ RS สี่สองสอง นะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะใช้ RS สี่แปดห้า ซึ่งเป็น FX3U Board นะครับ มันจะมี RS สี่แปดห้า อยู่ จริงๆ แล้วเนี่ยมันมี RS สองสามสอง อยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถใช้ RS สองสามสอง ก็ได้นะ RS สองสามสอง ก็ได้ หรือจะใช้ RS สี่แปดห้า ก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมจะทำเป็น non protocol นะครับ ก็ไม่ต้องไปเซตอะไรมากนะครับทำเหมือนเหมือนกับคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมก็เซตให้เป็นตามนี้เลยนะครับ ความยาวของข้อมูลก็จะเป็น แปด บิตนะครับ parity none นะครับ แล้วก็ stop bit เป็น หนึ่ง นะครับเอ่อ baud rate เป็น เก้าพันหกร้อย นะครับ เป็น no protocol แล้วก็ทางด้านตัวโปรแกรมนะครับ ตัวนี้โปรแกรมผมใช้ DocWrite นะครับ ผมก็ไปเซตให้ได้ตามนี้เลยก็คือเอ่อเป็น data length ก็คือ แปด บิตนะครับ parity เป็น none นะครับ stop bit เป็น หนึ่ง นะครับ baud rate เป็น เก้าพันหกร้อย จะเห็นว่ามันเท่ากันต้องเหมือนกันเลยนะครับ header ผมไม่มีนะครับ terminal terminator ก็ไม่มีนะครับ control line ก็เป็นโหมด หนึ่ง ไป แล้วก็โปรโตคอลเนี่ยก็จะไม่มีนะครับ ผมจะใช้คอนเซปต์นี้นะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับ พื้นฐานต่างๆ ว่ามันมายังไงนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ผม ได้อธิบายไว้หมดแล้วนะครับ ถ้าท่านยังไม่เข้าใจก็กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ โอเค ทีนี้เนื่องจากว่าตัวนี้จะเป็น พี แอล ซี board นะครับคำสั่ง RS เขาก็มีนะครับ RS เขาก็มีเหมือนกับของเราเลยนะครับ ก็คือชุดนี้จะเป็นชุดส่ง ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นชุดรับนะครับ เหมือนกันเป๊ะเลย แต่เขามีเงื่อนไขว่าถ้า เอ็ม แปด M นะครับ Special Memory เอ็ม แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ เนี่ย มันถูกรีเซ็ตนะครับ ถูกรีเซ็ตแล้วคำสั่งนี้ดำเนินการอยู่เนี่ย พารามิเตอร์ตัวนี้มันจะใช้ในกรณีที่เป็น RS สี่แปดห้า port นั่นก็หมายความว่าถ้าเราใช้ RS สี่แปดห้า port เนี่ย เราต้องรีเซ็ต เอ็ม แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ นะครับ แต่ถ้ามันเซตนะครับ เอ็ม แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ มันเซตอยู่เนี่ย แล้วก็ RS ดำเนินการเนี่ย ถ้าตัวนี้เซตเนี่ย มันจะใช้สำหรับพอร์ตที่เป็น RS สองสามสอง นะครับ นั่นก็หมายความว่าไอ้บอร์ดจีนเนี่ย เวลาที่มันจะแยกว่าเราจะใช้ RS สี่แปดห้า หรือ RS สองสามสอง เนี่ย ให้มาเซตที่ เอ็ม แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ นะครับ เอ็ม แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ นะ โอเค ส่วนเรื่องของการ config ค่า D นะครับ D แปด แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ นะยังคงทำคอนเซปต์เหมือนเดิมเลยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเชื่อมต่อนะครับ มันก็ทำได้ สอง กรณีอย่างที่ผมบอกมาก็คือสามารถไปเซตค่าที่ พี แอล พี แอล ซี parameter นะครับในโปรแกรม จี เอ็กซ์ Works สอง กับตัวนี้นะครับ เราก็ต้องมาเซตค่าตามนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาเซตค่ากันดูนะครับ ค่าความยาวเมื่อสักครู่เราบอกมาแล้วเนะเป็นเป็นแปด แปด บิตนะครับ parity เป็น none นะครับ stop bit เป็น หนึ่ง แล้วก็ baud rate เป็นเอ่อสี่เอ่อเป็น เก้าพันหกร้อย นะครับ ส่วน COM port ผมจะใช้เป็น RS สี่แปดห้า นะครับ ก็ตามนี้เลยก็คือ บี ศูนย์ เนี่ยผมใช้ แปด บิตนะครับ แล้วก็ บี หนึ่ง บี สอง เนี่ยผมก็จะเป็น none นะ none ก็คือ ศูนย์ ศูนย์ ส่วน บี สาม เนี่ย stop bit เนี่ยผมให้เป็น หนึ่ง นะครับหนึ่งตัวนี้ก็คือ ศูนย์ บิตนะ เวลาแยกก็แยกนี้นะครับ ส่วน transfer rate นะครับ baud rate เนี่ย baud rate ผมก็จะให้เป็น เก้าพันหกร้อย ก็คือ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาจะใช้คำว่า starter นะครับ starter กับ terminator นะครับ starter ก็คือ header นั่นเองนะครับ ผมก็ใช้เป็น none นะครับ none ทั้งคู่เลยคือไม่ใช้ทั้งหัวและท้ายนะครับบิตที่ สิบ สิบเอ็ด ก็ไม่ใช้นะครับ เป็นศูนย์อยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ communication protocol เนี่ยเราต้องเลือกแล้ว คือถ้าเราเซตเป็น ศูนย์ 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 เนี่ย มันก็คือ Mitsubishi เอฟ เอ็กซ์ สอง เอ็น นะครับ ที่เป็นเซตให้เป็น slave นะครับ แต่ถ้าเราใช้ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เนี่ยมันบอกว่าเป็น Modbus อาร์ ที ยู นะครับ แล้วเป็นแล้วตัวนี้เป็น slave นะครับ แต่ถ้าเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ เนี่ยมันคือ Modbus อาร์ ที ยู นะครับ เป็นเป็น master นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง ไอ วี อาร์ ดี นะครับกับ ไอ วี ดับเบิลยู อาร์ นะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้ตัวนี้ครับเป็น หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ เป็น Free Communication ก็คือเป็น Non Protocol นะครับ Free Communication เลย อันนี้เราจะใช้กับคำสั่ง RS นะครับ แล้วก็คำสั่ง ซี ซี ดี นะครับคำสั่ง ซี ซี ดี เนี่ยยังไม่ได้สอนนะครับ โอเค จากตรงนี้วิธีการเซตเราก็ไล่ไปเลยครับ ตั้งแต่ บี ศูนย์ จนถึง บี สิบห้า เนี่ยผมก็ไล่มาอย่างนี้เลยครับ บี ศูนย์ จนถึง บี สิบห้า บี ศูนย์ เนี่ยมันเป็น หนึ่ง นะ ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่ง นะครับ ส่วน B B บี สอง กับ บี หนึ่ง กับ บี สอง ตรงนี้มันเป็น ศูนย์ ศูนย์อ่าผมก็ใส่ ศูนย์ ศูนย์ ตรงนี้ไปนะครับ ตัวถัดไปครับ บี สาม ตรงนี้ก็เป็น หนึ่ง บิต มันก็คือ ศูนย์ นะครับ ก็ใส่ ศูนย์ ไป ตัวถัดไปครับก็คือเอ่อ บี สี่ จนถึง บี เจ็ด เนี่ยมันเป็น หนึ่ง ศูนย์ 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 นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น หนึ่ง ศูนย์ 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 อ่า ตัวถัดไปครับ ตรงนี้เป็น ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น ศูนย์ หมดเลย อ่า ตัวถัดไปครับ ตัวนี้ บี สิบสอง จนถึง บี สิบห้า นะครับ เราเซตเป็น หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะครับ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ อ่า พอได้มาแล้วนะครับ เราก็แบ่งเป็น สี่ บิต สี่ บิต นะครับ ไล่เป็นฐานฐาน สิบหก เลย ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่ง ตัวนี้เป็น หนึ่ง สอง สี่ แปด นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แปด นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ แปด สี่บวกแปด เป็น สิบสอง สิบสอง ก็คือ C เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำการ move ค่าก็ให้ move ค่าฐาน สิบหก C ศูนย์ แปด หนึ่ง ไปไว้ที่ D แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ นะครับ โอเค หลักการก็จะประมาณนี้ก็คือคิดคำนวณเหมือนกันเลยนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้เลย ก็คือ C ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เอ่อ แปด หนึ่ง นะครับ โอเค ทีนี้เเดี๋ยวเรามาเข้าโปรแกรมกันนะครับ ในกรณีนี้นี่ผมจะไม่ไปเซต พี แอล ซี parameter นะ จริงๆท่านก็สามารถเซต พี แอล ซี parameter ได้นะครับ แต่ว่าผมจะไม่เซตนะ ผมจะมาใช้ตัว ladder เลยนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่า communication config เขาบอกว่าถ้าเราใช้ RS สี่แปดห้า นะ RS สี่แปดห้า นะครับ เขาบอกให้เรา reset ตัวนี้ก็คือ เอ็ม แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะทำการ move ค่าตัวนี้นะครับไปไว้ใน D แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ นะครับอันนี้คือคือ system config เพื่อให้มันเชื่อมต่อกันได้นั่นเอง ก็คือไม่ว่าจะเป็น baud rate ความยาวข้อมูลอะไรต่างๆ มันจะได้เชื่อมต่อกันได้นะครับ แล้วเราก็บอกเลยว่ามันเป็น RS สี่แปดห้า นะครับ ในความเป็นจริงถ้าเราทำแค่ตรงนี้มันก็รู้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าปกติเราเสียบไปเนี่ยมันจะเจอเองนะครับ โดยทั่วไปมันจะเจอเองนะ ถ้ามันไม่เจอเราก็ทำการ reset ซะนะครับ reset ในกรณีที่เป็น RS สี่แปดห้า นะ แต่ถ้าเป็น RS สองสามสอง RS สองสามสอง ก็เซตมันซะนะครับ โอเค โอเค หลังจากที่เราทำการ set config เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่ม อันนี้ผมก็จะใช้เป็นโหมด สิบหก บิตนะครับ สิบหก บิต สิบหก บิตก็คือ สอง ตัวอักษร อ่า ผมใช้ สอง ตัวอักษรนะครับ แล้วก็ผมก็เริ่มเลยนะครับ เริ่มก็คือตรงนี้นะครับ ผมก็บอกว่าคำสั่ง RS ผมจะส่งข้อมูลนะครับ ห้า ห้า ตัวอักษรนะครับ ห้า ตัวอักษรคือเราจะส่ง FX3U นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ บวกกับตัวที่เป็นตัวเราจะ enter มันลงไปขึ้นบรรทัดใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ อ่า ผมก็เลยเลือกเป็น ห้า นะครับ ห้า ตัว แล้วตัวที่รับมานะครับ รับมาเราก็ใช้ใช้เป็น ดี ห้าสิบ นะครับ รับมาแค่ หนึ่ง ตัวนะครับ หนึ่ง ชุด จริงๆ เรารับมาสัก สอง ชุดก็ได้นะ อ่า หนึ่งชุดของมันเนี่ยมี แปด บิตนะครับ แปด บิตตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเอ่อมันมี ห้า บิตนะครับ ห้า บิต เพราะฉะนั้นเวลาที่ใช้มันก็จะใช้ทีละ สี่ สี่ แล้วนะครับ โอเคนะครับ ตัวถัดไปตัวนี้ก็คือขั้นตอนในการเริ่มนะครับ เริ่ม อ่า ผมก็บอกว่าถ้าผมกด เอ็ม ศูนย์ เนี่ยก็เริ่มเลยนะครับ จริงๆท่านไม่ต้องใช้ เอ็ม ศูนย์ เหมือนผมก็ได้นะ ท่านอาจจะไป trig ตรง เอ็กซ์ ศูนย์ ก็ได้นะ ตรงนี้ครับ ไป trig ให้ เอ็กซ์ ศูนย์ ทำงานนะครับเนี่ยจิ้มให้ เอ็กซ์ ศูนย์ ทำงาน หรือให้จิ้มให้ เอ็กซ์ หนึ่ง ทำงานก็แล้วแต่นะ เมื่อมันทำงานแล้วก็เซตนะครับ ให้มันส่ง อันนี้คือส่งนะครับ ส่งออกก็คือมันจะส่ง FX3U ออกไป โอเคนะ ทีนี้เรามาดูในส่วนรับบ้าง ในส่วนรับก็คือเราใช้ เอ็ม แปด หนึ่ง สอง สาม เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เหมือนเหมือนกับที่เราใช้ตัว พี แอล ซี จริงๆ ที่เป็นของมิตซูจริงๆเลยนะครับ เราต้องตามด้วย reset นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ข้อมูลมันทับกันนะครับ ไม่ให้มันต่อเนื่อง ให้มัน reset ซะนะครับ พอมาหนึ่งก้อนก็ให้มันหยุด พอมาอีกหนึ่งก้อนก็ให้มันหยุด ไม่ใช่ว่าถ้าเราไม่มีมันปุ๊บ มันก็จะทับข้อมูลเก่าของเราไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ตัวถัดไปนะครับ ผมก็บอกว่างั้นไอตัวที่มันเอามาเก็บเนี่ย มาเก็บไว้ที่ ดี สี่ ดี ห้าสิบ นะครับ ผมก็เอาไปแสดงนะครับที่เอ่อ เค สอง วาย ศูนย์ เลยนะครับได้เท่าไหร่มันก็เอาไปแสดงเลยนะสุดท้ายผมก็ทำการ reset ครับ กด เอ็ม หนึ่ง นะครับ ก็ reset ตัวที่ได้มานะครับ ประมาณนี้นะครับ หลักๆก็จะคล้ายๆกับตัวของ พี แอล ซี แท้ๆ เพียงแต่ว่าเรื่องของระบบการเซตนะครับ เซตให้มันเชื่อมต่อมันก็จะต่างกันนิดนึงนะครับ นิดเดียว โอเคนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ ASCII table เพราะจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆเราต้องเขียนโปรแกรมตรงนี้เข้าไปนะ แต่ว่าเบื้องต้นผมจะไม่เขียนแต่ผมจะใช้วิธีการ watch เอานะครับ watch ก็คือดูเอาแล้วก็ตั้งค่าเข้าไปนะครับ ตรงนี้ผมทำให้มันเป็น สิบหก บิตนะ สิบหก บิตก็คือมี upper กับ lower นะครับอันดับแรกเนี่ยเราเริ่มจาก ดี ศูนย์ ถูกต้องไหมอ่า ดี ศูนย์ ดี ศูนย์ ก็คือตัวส่งนะ ดี ศูนย์ นะครับ ผมก็ใช้ FX นะครับ สมส่ง FX แล้วผมก็เอา ดี หนึ่ง นะครับ ดี หนึ่ง ต้องต่อกันนะ มาส่ง สาม กับ U สาม U นะ แล้วก็ดูค่านะครับอ่า F เนี่ยมันเป็น สี่หก อยู่แล้วนะ F ตัวนี้มันเป็น สี่หก F X นะครับ X ตัวนี้ก็คือเอ่อ X ก็คือ ห้าแปด นะครับ จริงๆ ท่านจะใช้ตัวพิมพ์เล็กก็ได้นะครับอ่าผมใช้พิมพ์ใหญ่นะ สาม ล่ะ สาม ก็คือตัวนี้นะครับ สามสาม นะครับ แล้วก็ U ล่ะ U ตัวใหญ่นะ U ตัวใหญ่เป็น ห้าห้า นะครับอ่าเวลาที่เอ่อถ้าท่านไปเขียนโปรแกรมท่านก็ move ค่านี้ครับเนี่ย h แปดห้าแปดสี่หกเนี่ยไปไว้ใน ดี ศูนย์ ตรงนี้ก็ move h ห้าห้าสามสามเนี่ยไปไว้ใน ดี หนึ่ง ทีนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ดี สอง ดี สอง มันก็จะเป็น ห้านะ อันนี้ก็คือ เค หนึ่ง เค สอง เค สาม เค สี่ เห็นไหม เค ห้า เค หก เราเอาแค่ถึงแค่ เค ห้า ก็คือแค่ตัวนี้คือ lower นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะเอาเป็น แอล เอฟ นะครับ ก็คือเอ่อตัวนี้นะครับ ก็คือขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ line feed นะครับ line feed แอล เอฟ L ก็คือ line F ก็คือ feed คือ line feed line feed ก็คือ feed ขึ้น line ใหม่นั่นเอง ก็คือขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ก็คือก็คือพิมพ์คำว่า เอฟ เอ็กซ์ สาม ยู แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่หลักการก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาท่านต้องการจะให้มันปริ้นนะครับ ให้มันปริ้นหรืออ่านค่าจากตัว คิว อาร์ สแกนบาร์โค้ดมาแล้วเนี่ย ท่านก็เอามาเทียบนะครับ มาเทียบกับตัว ASCII mode แบบนี้นะครับ แล้วก็อาจจะทำการ compare ทำการเปรียบเทียบอะไรก็ว่าไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะอันนี้ก็คือตัว A นะ ตัว A นะครับ เพราะว่าตัวตัวนี้คือตัว A นะ ตัว A โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบการใช้งาน อันนี้ผมจะไม่ให้เห็นภาพ เห็นเห็นกล้องนะ กล้องผมไม่ไม่ไม่ส่องให้ดูนะ ก็คือทุกอย่างทำเหมือนเหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเฉพาะตัวโปรแกรมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกัน หลังจากเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ จี เอ็กซ์ Works สอง ผมใช้ จี เอ็กซ์ Works สอง นะครับ แล้วก็เซตเป็น เอฟ เอ็กซ์ สาม ยู นะครับ เนื่องจากว่า พี แอล ซี บอร์ดของผมเป็น เอฟ เอ็กซ์ สาม ยู นะ ผมก็เขียนเลยนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ เอ็ม แปดพันสอง ผมก็จะทำการรีเซ็ตทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นการเซตเพื่อทำการ transmission ก็คือการเชื่อมต่อนะครับ ไปไว้ที่ ดี แปดหนึ่งสองศูนย์ นะครับ แล้วผมก็ทำการรีเซ็ตนะครับ เอ็ม แปดหนึ่งสองศูนย์ ตรงนี้จะเป็นการบอกให้รู้ว่าผมใช้ RS สี่แปดห้า นะครับ จริงๆ ตรงนี้นะครับไม่ต้องมีก็ได้นะครับ เพราะว่าปกติโดยทั่วไปแล้วคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมันจะรับทราบอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็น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 พอร์ตแบบไหนนะครับ เป็น serial port แบบไหนนะครับ แต่เพื่อความชัวร์ก็ใส่เข้าไปนะครับตัวนี้นะครับเราก็ใช้คำสั่ง RS นะครับ RS ตัวนี้ ดี ศูนย์ เนี่ยผมจะเอา ห้า ตัวอักษรนะ ส่วน ดี ห้าสิบ เนี่ยในการรับข้อมูลเข้ามาเนี่ยก็จะประมาณ หนึ่ง ชุดนะครับ จริงๆใช้ สอง ชุดก็ได้นะท่านใช้ สอง ชุดก็ได้ไม่แปลกผมใช้สัก สอง ชุดก็ได้นะครับ สิบหก ตัวแต่เรามีไม่ถึงอยู่แล้วนะครับอืมเอาเป็นชุดเดียวดีกว่านะ ชุดเดียวดีกว่าโอเคครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับเป็นการบอกว่าผมเลือกโหมดที่เป็น สิบหก บิตนะครับ สิบหก บิต เลือกโหมด สิบหก บิต แล้วก็กด start นะครับ เอ็ม ศูนย์ start request นะครับ ส่งข้อมูลไปแค่นั้นเองเนี่ยอันนี้แค่บรรทัดเดียวก็เป็นการส่งข้อมูลได้แล้วนะครับ ส่งข้อมูลนะครับก็คือข้อมูลที่อยู่ใน ดี ศูนย์ เนี่ยนะครับ ดี ศูนย์ ดี หนึ่ง ดี ศูนย์ ดี หนึ่ง ดี สอง เนี่ยนะครับ ส่งออกไป แล้วก็รับเนี่ยชุดนี้ก็จะเป็นชุดรับนะก็เป็น เอ็ม แปด หนึ่ง สอง สาม นะครับ รับข้อมูลเข้ามาแล้วก็รีเซ็ตก่อนนะครับ ประมาณนี้เองครับแค่นี้เอง แล้วก็ครั้งนี้นะครับ ผมจะไม่ move ค่าไปไหนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ผมจะทำการ เอ็ม หนึ่ง เนี่ย ผมจะทำการ reset นะครับ reset ค่า แล้วก็ผมก็จะบอกว่าถ้ารับค่ามาไว้ที่ ดี ห้าสิบ แล้ว ก็เอาไปไว้ที่ y ได้เลยนะครับ output เป็น y ไปได้เลยนะครับ โอเค ให้ให้ท่านเห็นคอนเซปต์คร่าวๆประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการ compile นะครับ compile build แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดลงไปที่ตัว พี แอล ซี นะครับ ดาวน์โหลดไป ตอนนี้ผมทำการเชื่อมต่ออยู่นะอ่าโอเคนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมจะทำการ monitoring นะครับ monitoring ให้เห็นภาพก่อน โอเค อันนี้มันก็จะช้านิดนึงนะครับ อ่าก็จะเพราะว่าตอนนี้มันเชื่อมต่ออยู่ สอง ทางคือ RS สี่แปดห้า กับ RS สองสามสอง นะครับ RS สองสามสอง นี่ผมใช้ดาวน์โหลดข้อมูลลงเครื่องนะครับ เครื่อง พี แอล ซี โอเคมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำการ view นะครับ ดูตัว docking อ่าผมเอา watch หนึ่งเนี่ยนะครับอ่าคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก start watch อ่านะครับ start watch ดี หนึ่ง นะครับ เราต้องการส่งคำว่า FX3U ใช่ไหมสองตัวแรกเป็น FX ตัวนี้ผมจะให้เป็น H เอ่อ FX นะครับ X ก็คือ ห้าแปดสี่หกอ่าสี่หก นี่คือ F นะ แล้วก็ ห้าแปด คือ X F มันจะอยู่หลังนะ เป็น low นะครับอ่าส่วนนี้จะเป็น high นะครับ ตัวถัดไปนะครับเอ่ออ่าเป็น สาม ยู นะ สาม ยู เพราะฉะนั้น U ต้องมาก่อน สาม ก็เป็น ห้าห้า แล้วก็ สามสาม โอเค เสร็จแล้ว ดี สอง ของผมเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เป็นเอ่อ line feed นะ ผมก็ใช้ H นะครับ โดยที่ lower เอ่อ upper ของเราเราไม่มีนะครับ มัน ignore ก็คือข้ามไป เราจะใช้เป็น ศูนย์ เอ นะครับ ศูนย์ เอ แทน โอเคนะครับ ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะกดเอ่อ เอ็ม ศูนย์ นะครับ อ่า M เอ่อ เอ็ม ศูนย์ คือตัวนี้นะครับ เพื่อให้เห็นภาพนะ เดี๋ยว N ก่อนนะครับ เพื่อเห็นภาพเดี๋ยวผมดึงดึงตัวนี้ขึ้นมานะครับโอเค เอ่อเคลียร์นะครับ เชื่อมต่ออยู่โอเคเชื่อมต่อกับคอมคอมเก้าโอเคตอนนี้ผมใช้คอมเก้าถูกต้องนะครับ โอเคตอนนี้มันว่างอยู่นะครับเดี๋ยวผมกด เอ็ม ศูนย์ นะครับ กด Shift เอ็ม ศูนย์ นะครับ อ่าตอนนี้ การเชื่อมต่อมันขาดอยู่นะผมก็ไปเชื่อมใหม่ให้มันติดนะครับ double click แค่ double click เข้าไปมันก็เชื่อมต่อแล้วนะครับ อลองกดเห็นไหมครับมาละ อันนี้มันเป็นแบบ hex อยู่นะแบบ hex นะครับ เราต้องการเห็นเห็นไหมครับเป็น FX3U มาแล้วแล้วก็ตามด้วย lead feed เอ่อ line feed นะครับ อ่า line feed แล้วกดอีกทีนึงนะครับ อ่ามาแล้วขึ้นบรรทัดใหม่ด้วยนะครับกดอีกทีนึง นะครับ อ่ามาเห็นไหมครับมันก็เป็นการส่ง FX3U ไปแล้วก็เอ่อ line feed ขึ้นบรรทัดใหม่นะอย่างนี้แสดงว่ามันสามารถทำการส่งได้นะอ่า ท่านก็เอาหลักการนี้ไปใช้กับตัวปรินเตอร์ก็ได้ส่งให้ไปหาปรินเตอร์แล้วให้มันปริ้นออกมา หรือถ้าจะรับนะครับรับข้อมูลรับยังไงสมมุติว่า ผมตั้งชื่อใหม่เลยก็ได้ ตรงนี้ผมตั้งเป็น ศูนย์สาม นะครับสมมุติว่าเราอ่านจากตัว barcode scanner นะครับอ่านมาปุ๊บ การอ่านก็อาจจะเป็นแบบ hex ก็ได้หรือก็ ASCII ก็ได้แล้วแต่เรานะครับส่วนกรณีนี้ผมเอาแบบ hex ก็แล้วกันเนะผมอ่าน เอฟ เอฟ เข้ามานะครับอ่านอ่าน เอฟ เอฟ เข้ามา apply โอเคนะครับนี่เห็นไหมผมอ่าน เอฟ เอฟ เข้ามานะครับ สังเกตตรงนี้นะครับตรงนี้ตรง วาย ศูนย์ ให้ดีพอผมกดไปปุ๊บอ่าเห็นไหมครับตัวเลขมาแล้วนะครับแล้วตอนนี้ถ้าผมไม่มีกล้องนะถ้ามีกล้องก็จะเห็นเลยว่าหลอดไฟที่ พี แอล ซี ติดทุกดวงนะครับอ่าประมาณนี้เลยเห็นไหมครับ ถ้าเราต้องการให้มันติดแค่ สี่ดวงทำได้ไหมก็ทำได้ครับก็คือ ศูนย์ เอฟ นะ ศูนย์ เอฟ นะครับมันก็จะติดสี่ดวง นะครับกดไปใหม่ปุ๊บอ่านี่มันก็จะติดสี่ดวง ประมาณนี้เลยเพราะว่าเรามีห้าดวงนะอ่ามันทีละสี่บิตสี่บิต เอฟ หนึ่ง ก็เท่ากับสี่บิตนะครับ สอง เอฟ ก็เท่ากับแปดบิตอ่าประมาณนั้นหรือหรือหรือถ้าเราไม่ไม่เอาอย่างนั้นนะครับเราก็อาจจะ เอ่อให้เป็นศูนย์เอ่อศูนย์ สามก็ได้ให้มันติดสองตัวนะครับศูนย์ สามก็คือเบอร์ วาย ศูนย์ กับ วาย หนึ่ง ติดนะ อ่า apply เข้าไปนะครับกดโอเคแล้วกด send ปุ๊บอ่ามันก็จะติดสองตัวนะครับเนี่ยเราสามารถสั่งได้นะครับในกรณีนี้ถ้าชุดนี้นะครับเป็น barcode scanner นะครับเวลาที่มันอ่านค่าปุ๊บมันก็จะส่งไปให้ พี แอล ซี นะครับเราก็เอาข้อมูลที่ได้นะครับมาทำการเปรียบเทียบใช้คำสั่งเปรียบเทียบเหมือนไม่เหมือนถ้าเหมือนแล้วทำงานไม่เหมือนแล้วมันยังไงอะไรประมาณนี้ครับ อ่าอันนี้ให้เป็นแนวทางเฉยๆนะครับท่านต้องเอ่อนำไปประยุกต์ใช้เองนะครับโอเคเบื้องต้นนะครับก็เป็นการยืนยันว่า FX3U Board ก็สามารถทำได้นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ